คุณถึงไหนแล้วคะ คุณรีบๆมาได้แล้วค่ะ ฉันกับเพื่อนฉันรอคุณนานแล้วนะ คุณรีบๆมาได้แล้วค่ะ ค่ะ เฮ้ย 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 เสื้อของฉัน คุณจอดก่อนค่ะคุณเสื้อของฉัน เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย เอ้าแล้ว แอนหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนอะไรทิ้งกันได้ลงคอเนี่ย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เอานี่ก็ได้วะ
อ้าวที่รัก เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมคุณเข้าไปอยู่ในกล่องได้อะ แล้ว เสื้อผ้าคุณหายไปไหนหมดอะ
ที่รักคะเมื่อกี้ฉันยืนคุยโทรศัพท์กับคุณอยู่ดีๆจู่ๆเสื้อของฉันก็ไปหนีบกับรถตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะแล้วรถคันนั้นมันก็ขับออกไปเลยค่ะที่รัก
คุณผู้หญิง นี่ เสื้อของคุณครับ คุณลืมไว้ที่รถผมน่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราสนุกกันมากๆเลยนะคะ
ที่รัก มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะคะ เออนี่ นายพูดบ้าอะไรเนี่ยนี่เป็นเสื้อของฉันก็จริงแต่ฉันไม่ได้มีอะไรกับนายเลยนะ
งั้น ไว้เรามีโอกาสเนี่ย เราค่อยมาสนุกกันใหม่นะครับ
ทำไมคุณทำตัวน่าสมเพชแบบนี้เนี่ย ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำแบบนี้กับผมได้อะ เสียดายจริงๆ ที่ผมอุตส่าห์ตั้งใจซื้อมาให้คุณ เราเลิกกันเถอะ
ที่รักคะคุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะคะที่รัก ที่รักคะ เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย
พี่แชมป์เหรอ เสร็จฉันแน่ พี่แชมป์ พี่แชมป์ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ
นี่มันแอนนี่ แล้วแอนมาอยู่บ้านแชมป์ได้ไงเนี่ย
อย่างน้อย พี่แชมป์ก็ยังมีแอนอยู่ทั้งคน ถือซะว่าพี่แชมป์ไม่ทิ้งผู้หญิงที่ไม่ดี เจ้าชู้ แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์พี่แชมป์ไป พี่แชมป์ไม่ต้องเสียดายนะคะ
อ๋อ เอาแบบนี้ใช่ไหม เพื่อนอย่างแกต้องเจอคนอย่างฉัน
นี่คุณทำอย่างนี้กับเพื่อนคุณได้ไง
คุณดูปกป้องมันดีจังเลยนะคะ นี่มันแค่น้ำจิ้มค่ะ ผู้หญิงแบบเนี้ยสมควรเจอเยอะกว่านี้อีก คุณคงไม่รู้สินะ ว่าการโดนเพื่อนหักหลังเนี่ย มันรู้สึกยังไง
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
เราไปกันเถอะ
แกทำได้ดีมากเลยนะ ฉันนะโคตรสนุกแล้วก็โคตรสะใจกับแผนการครั้งนี้มาก จริงๆฉันก็แค่อิจฉาที่มันได้งานก่อนฉัน แถมยังได้ผู้ชายหล่อๆพี่ฉันไปเป็นแฟนอีก
แล้ว คุณไม่กลัวว่าพวกเขาสองคนจะรู้ความจริงเหรอครับ
กลัว กลัวทำไม พี่แชมป์อะหลอกง่ายสไตล์ ส่วนยายยีนะ โง่สักขนาดนั้น สวยก็ไม่สวย สู้ฉันไม่ได้สักนิด เฮ้ย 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 มาได้ไงวะ
นายทำได้ดีมากเลยนะ นี่คือรางวัลส่วนที่เหลือของนาย รับไปสิ
ขอบคุณครับ
ฉันกับแฟนฉันเรารู้ความจริงหมดแล้วนะ นี่คุณ ทำไมวันนั้นคุณถึงทำแบบนี้กับฉันล่ะ คุณรู้ไหมตอนนี้เนี่ยแฟนของฉันเข้าใจผิดว่าฉันเป็นชู้กับคุณ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่รู้สักหน่อย
ถ้าคุณยอมพูดความจริง เงินทั้งหมดนี่ฉันยกให้
ตอนนั้นที่เขาทำแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะแย่งสามีของคุณยังไงล่ะครับ
งั้นเอางี้ ฉันจะจ่ายให้คุณก่อนครึ่งหนึ่งถ้างานนี้สำเร็จเนี่ย ฉันจะจ่ายส่วนที่เหลือให้คุณ โอเคไหม อย่าลืมทำตามแผนที่ฉันวางไว้ด้วย เธอนี่มันน่าไม่อายเลยนะที่กล้าทำเรื่องแบบนี้เนี่ย ต่อจากนี้เนี่ยเธอกับฉันเราไม่ใช่เพื่อนกันอีก อ๋อ และอย่าไปทำนิสัยแบบนี้กับใครอีกล่ะ ที่รักคะเราสองคนไปกันเถอะค่ะ
ไปกันเถอะจ้ะ
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง นี่เป็นหลักฐานที่ฉันได้มาจากกล้องวงจรปิด ตอนที่เธอทำเรื่องชั่วๆไงล่ะ ฉันอุตส่าห์ปิดเป็นความลับไม่บอกใครเลยนะ เธอเตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลย
ไปกันเถอะจ้ะ
ค่ะ
ไปกันเถอะที่รัก
ค่ะ